เสียงแตรศึกดังก้องเมื่อบราซิดัส แม่ทัพแห่งสปาร์ตานำทหารเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย พุ่งออกจากประตูเมืองแอมฟิโพลิส เข้าใส่ใจกลางกองทัพศัตรูที่ใหญ่กว่าหลายเท่า มันคือการโจมตีที่อาจตัดสินสงคราม แต่ความย้อนแย้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ กลับปรากฏขึ้นในวันนั้น เพราะชัยชนะที่ได้มาด้วยเลือดต้องแลกมาด้วยชีวิตของเขาและคลีออน คู่ปรับตลอดกาลจากเอเธนส์ และการตายของสองสัญลักษณ์แห่งสงครามนี้เอง ที่ได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งสันติภาพอย่างน่าประหลาด เรื่องราวอันน่าทึ่งนี้ไม่ได้เริ่มต้นที่ความกล้าหาญในวันนั้น แต่เริ่มต้นขึ้นก่อนหน้านั้นสองปี ในช่วงเวลาที่เอเธนส์กำลังเมามันกับชัยชนะ และดูเหมือนจะไม่มีใครหยุดยั้งได้ ปี สี่ร้อยยี่สิบสี่ ก่อนคริสตกาล คลื่นแห่งความโกลาหลถาโถมเข้าใส่ทั้งสองฟากฝั่งของสงครามเพโลพอนนีเซียน เอเธนส์แม้จะอ่อนล้าจากการกบฏในทะเลอีเจียน และการทัพอันยุ่งเหยิงในเอโทเลีย ก็สามารถสร้างความพ่ายแพ้ที่น่าอัปยศอดสูให้กับสปาร์ตาที่ไพลอสและสฟาคทีเรียได้สำเร็จ ชัยชนะครั้งนี้เกิดขึ้นจากยุทธวิธีที่แปลกใหม่ กองทัพเรือที่เหนือกว่า และโชคที่เข้าข้าง บัดนี้ เอเธนส์ได้กลายเป็นฝ่ายรุกอย่างเต็มตัว และสงครามช่วงแรกของความขัดแย้งที่ยาวนานนี้กำลังเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด ในนครเอเธนส์บรรยากาศเต็มไปด้วยความฮึกเหิม คลีออน นักการเมืองประชานิยมผู้โหดเหี้ยมและเป็นสัญลักษณ์ของฝ่ายเหยี่ยวสงคราม ได้รับการเลือกตั้งอีกครั้งพร้อมกับเดมอสเทนิส คู่หูทางการทหารของเขา ชัยชนะในการเลือกตั้งของพวกเขา ถูกมองว่าเป็นชัยชนะของกลุ่มที่ต้องการทำสงครามให้ถึงที่สุด แต่ในขณะเดียวกัน การเลือกตั้งนิเซียสและตูซิดิดีสก็แสดงให้เห็นว่าแนวคิดอนุรักษ์นิยมที่ต้องการความยับยั้งชั่งใจ ยังคงได้รับความนิยมในหมู่ชาวเอเธนเช่นกัน ความตึงเครียดระหว่างสองขั้วอำนาจนี้สะท้อนให้เห็นถึงความแตกแยกภายในใจกลางของจักรวรรดิ อย่างไรก็ตาม กระแสสงครามนั้นรุนแรงเกินกว่าจะหยุดยั้ง แผนการทัพครั้งใหม่ถูกกำหนดขึ้นเพื่อโจมตีแคว้นโบทิยา ดินแดนเพื่อนบ้านของแอตติกา ซึ่งเป็นที่ตั้งของนครรัฐคู่แข่งสำคัญอย่างทีบส์และเมการา แต่ก่อนที่การทัพหลักจะเริ่มต้น เอเธนตัดสินใจที่จะสร้างความเจ็บปวดให้กับสปาร์ตาในจุดที่พวกเขาคาดไม่ถึง กองเรือเอเธนส์มุ่งหน้าไปยังเกาะไซเทรา เกาะนอกชายฝั่งคาบสมุทรเพโลพอนนีส และสามารถยึดครองเกาะได้อย่างง่ายดาย จากนั้นพวกเขาก็สร้างป้อมปราการและวางกำลังทหารไว้บนเกาะ เปลี่ยนมันให้กลายเป็นฐานที่มั่น เพื่อคอยรุกรานดินแดนของสปาร์ตาโดยตรง เป็นเหมือนหนามที่ทิ่มแทงสีข้างของศัตรูอยู่ตลอดเวลา ขณะที่โชคชะตาของเอเธนส์กำลังรุ่งโรจน์ในทะเลอีเจียน ในดินแดนทางตะวันตกที่ซิซิลี สถานการณ์กลับย่ำแย่ลง การโจมตีซิซิลีในปี สี่ร้อยยี่สิบห้า ก่อนคริสตกาลประสบความสำเร็จเพียงแค่การยึดเมืองเมสซานา การตอบโต้กลับอย่างต่อเนื่องจากกองทัพซิราคิวส์ได้บีบให้กองทัพเอเธนส์ต้องตกเป็นฝ่ายตั้งรับ ด้วยเหตุนี้ เอเธนส์จึงต้องทุ่มเทกำลังทหารส่วนใหญ่มาที่การทัพในโบทิยา ซึ่งเป้าหมายหลักแห่งแรกคือเมการา เมการา นครรัฐที่ต้องทนทุกข์จากการรุกรานของเอเธนส์ทุกปี เฉกเช่นเดียวกับที่แอตติกาต้องทนทุกข์จากการรุกรานของสันนิบาตเพโลพอนนีเซียน ความวุ่นวายทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น ได้จุดชนวนให้เกิดความขัดแย้งภายในเมือง ระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยและฝ่ายคณาธิปไตย ซึ่งเอเธนส์ก็ไม่พลาดที่จะฉวยโอกาสนี้อย่างชาญฉลาด ฝ่ายประชาธิปไตย ซึ่งไม่ไว้วางใจสันนิบาตเพโลพอนนีเซียน และหวาดกลัวการรัฐประหาร ได้หันไปขอความช่วยเหลือจากเอเธนส์ พวกเขาสัญญาว่าหากเอเธนส์สามารถทำลายกำแพงยาวที่เชื่อมต่อเมการากับเมืองท่าไนซีอา ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองทหารสปาร์ตาได้สำเร็จ พวกเขาก็จะยอมมอบเมืองเมการาให้ นี่คือโอกาสทองที่เอเธนส์รอคอย ในคืนที่มืดมิด กองกำลังเอเธนส์พร้อมด้วยพันธมิตร ได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบจากทางมิโนอา ประตูเมืองถูกเปิดออกตามสัญญา และท่าเรือไนซียาก็ถูกปิดล้อมอย่างรวดเร็ว การยึดท่าเรือเป็นไปอย่างง่ายดาย แต่เอเธนส์รู้ดีว่าภารกิจที่แท้จริงยังรออยู่ข้างหน้า เพราะในแคว้นโบทิยาที่อยู่ไม่ไกล บราซิซัส แม่ทัพผู้โด่งดังของสปาร์ตา กำลังตั้งค่ายอยู่ เมื่อบราซิดัสทราบข่าวการเคลื่อนไหวของเอเธนส์ที่เมการา เขาไม่รอช้า เขาส่งข่าวไปยังเมืองต่างๆ ทั่วโบทิยา กองกำลังพันธมิตรถูกระดมอย่างรวดเร็ว ประกอบด้วยทหารฮอปไลท์ สองพันเจ็ดร้อย นายจากโครินธ์ เจ็ดร้อย นายจากซิซีออน และ สี่ร้อย นายจากฟลีอุส และทั้งหมดก็มุ่งหน้าสู่เมการา แต่กว่าที่พวกเขาจะมาถึง เอเธนส์ก็ได้ยึดพื้นที่ภายในของไนซีอา และจับกุมกองทหารรักษาการของสปาร์ตาไว้เป็นตัวประกันได้แล้ว บราซิดัสไม่ได้พยายามที่จะยึดไนซีอาคืน เขารู้ดีว่านั่นเป็นการกระทำที่โง่เขลา แทนที่จะทำเช่นนั้น เขาตั้งค่ายอยู่บริเวณชานเมืองเมการา รอคอยการถอนทัพของเอเธนส์อย่างใจเย็น ในตอนแรก ชาวเมืองเมการาลังเลที่จะให้บราซิดัสเข้าเมือง แต่ในที่สุดพวกเขาก็ยอม ทูซิดิดิสได้บันทึกไว้ว่า บราซิดัสจงใจไม่โจมตีในทันที เพราะหากเขาทำเช่นนั้น มันจะทำให้กองทัพเอเธนส์ถอยกลับเข้าไปในไนซีอา และสูญเสียน้อยลง ด้วยเหตุนี้ ทั้งสองฝ่ายจึงตกอยู่ในสภาวะคุมเชิงกัน จนกระทั่งในที่สุดเอเธนส์ก็ตัดสินใจว่า การยึดเมืองเมการานั้นเสี่ยงเกินไป และได้ถอนทัพออกไป ไม่นานหลังจากนั้น ฝ่ายคณาธิปไตยในเมการา ก็ได้ก่อการยึดอำนาจคืน และขับไล่ฝ่ายประชาธิปไตย ที่คิดคดทรยศไปเข้ากับเอเธนส์ เมการาจะยังคงเป็นพันธมิตรที่ภักดีของสปาร์ตาไปตลอดช่วงเวลาที่เหลือของสงครามเพโลพอนนีเซียน เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเครื่องพิสูจน์สัจธรรมทางการเมืองที่ว่า หากปราศจากการสนับสนุนจากคนในท้องถิ่นแล้ว ไม่มีผู้รุกรานจากภายนอกคนใด ที่จะสามารถควบคุมดินแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความล้มเหลวที่เมการาเป็นเพียงจุดเริ่มต้นๆของปัญหาที่ใหญ่กว่าสำหรับเอเธนส์ในการทัพโบทิยา เดมอสเทนีสและฮิปโปเครติสสองแม่ทัพผู้บัญชาการ เดิมทีวางแผนที่จะโจมตีจากสองทิศทางพร้อมกัน คือทางทะเลและทางบก เพื่อสร้างแรงกดดันสูงสุด โฟซิสเป็นส่วนหนึ่งของโบทิยาและเป็นพันธมิตรกับสปาร์ตา ที่สำคัญคือมีชายฝั่งติดกับอ่าวโครินธ์ทำให้มันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการควบคุมเส้นทางการสื่อสาร และเสบียงจากคาบสมุทรเพโลพอนนีส ไปยังใจกลางโบทิยา เดมอสเทนิสได้ติดต่อกับกลุ่มชาวโฟซิสที่สนับสนุนเอเธนส์อย่างลับๆ เขาหวังว่าจะสามารถยึดเมืองได้จากภายใน เช่นเดียวกับแผนการที่เขาวางไว้ที่เมการา ดังนั้น เขาจึงเตรียมกองกำลังของเขาให้พร้อม พันทันสีกับฮิปโปเครติส ซึ่งจะนำทัพบกเข้าโจมตีเมืองเดลิอุม แต่โชคชะตากลับไม่เข้าข้างเอเธนส์ ที่โฟซิส มีใครบางคนได้เปิดโปงแผนการของผู้สมรู้ร่วมคิดที่สนับสนุนเอเธนส์ต่อรัฐบาลที่ภักดีต่อสปาร์ตา เดมอสเทนีสไม่สามารถนำทัพขึ้นบกที่โฟซิสได้ตามแผน และจำต้องเปลี่ยนเส้นทางไปยังดินแดนซิเฟ่ซึ่งอยู่ลึกลงไปในอ่าวโครินธ์ การเปลี่ยนแปลงกระทันหันนี้ทำให้สถานการณ์ยุ่งยากขึ้นมากสำหรับเอเธนส์ และพวกเขาก็ต้องเสียเวลาอันมีค่าไป ชะตากรรมของฮิปโปเครติสก็ไม่ได้ดีไปกว่ากัน เมื่อแผนการโจมตีทางทะเลล้มเหลว ตอนนี้เขาต้องเดินทัพไปยังเดลิอุมเพียงลำพัง เดลิอุมเป็นเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ นอกจากนี้มันยังอยู่ใกล้กับวิหารแห่งอพอลโลและเมืองทานากรา ฮิปโปเครติสระดมกองทัพบกขนาดใหญ่เพื่อเข้าต่อกรกับกองกำลังของสันนิบาตเพโลโพนีเซียนและโบทิยาในภูมิภาคนั้น การรบที่ตามมานั้นขึ้นชื่อในเรื่องของความยาวนานและความดุเดือด สนามรบเต็มไปด้วยเสียงโห่ร้อง เสียงอาวุธกระทบกัน และเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด ฝุ่นควันตลบอบอวนไปทั่ว บดบังทัศนวิสัย ทหารเอเธนส์แม้จะต่อสู้อย่างกล้าหาญก็เริ่มเสียขวัญเมื่อการรบยืดเยื้อออกไป ในที่สุดโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น การสูญเสียผู้นำทำให้กองทัพเอเธนส์ระส่ำระสายและแตกพ่ายในที่สุด พวกเขาไม่เพียงแต่สูญเสียแม่ทัพ แต่ยังสูญเสียการรบครั้งสำคัญนี้ด้วย ความพ่ายแพ้ที่เดลิยุมและความล้มเหลวที่เมการาเป็นเหมือนสัญญาณเตือน ถึงตอนนี้ทั้งสองฝ่ายในสงครามต่างก็เหนื่อยล้าและอ่อนแรงเต็มที ทรัพยากรถูกใช้ไปอย่างมหาศาล และชีวิตผู้คนก็ล้มตายเป็นจำนวนมาก บรรยากาศของความ ต้องการสันติภาพ
We have spilled enough blood on foreign soil.
เริ่มก่อ ตัวขึ้นในหมู่ประชาชน
The time has come to seek terms, to embrace.
อย่างไรก็ตาม ความเกลียดชังและความไม่ไว้วางใจที่สั่งสมมานาน ยังคงฝังรากลึก กลยุทธ์สงครามระยะยาวยังคงดำเนินต่อไป และยังต้องใช้เวลาอีกสักพัก กว่าที่ความปรารถนาในสันติภาพจะสุกงอมอย่างแท้จริง ในปี สี่ร้อยยี่สิบสาม ก่อนคริสตกาล ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงที่จะพักรบเป็นเวลาหนึ่งปี มันเป็นโอกาสให้แต่ละฝ่ายได้เลียแผลของตนเอง และพยายามที่จะสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนในอนาคต แต่แม้ในช่วงเวลาแห่งการพักรบ สงครามเงาก็ยังคงดำเนินต่อไป และหนึ่งในการต่อสู้ที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงไปสู่การหยุดยิงนี้ได้อย่างชัดเจนที่สุด คือยุทธการที่แอมฟิโพลิส ซึ่งมีทูซิดิดีสนักประวัติศาสตร์ของเรา เข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรง เหตุการณ์นี้จะคลี่คลายอย่างเต็มรูปแบบในปี สี่ร้อยยี่สิบสอง ก่อนคริสตกาล และมันจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง แอมฟิโพลิส เมืองในเทเรส มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อเอเธนส์ มันคือแหล่งแร่เงินที่สำคัญ และเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ควบคุมเส้นทางการค้าธัญพืช จากพันธมิตรในบอสฟอรัส การสูญเสียเมืองนี้ไป หมายถึงการสูญเสียเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของจักรวรรดิ ในปี สี่ร้อยยี่สิบสี่ ก่อนคริสตกาล ขณะที่การต่อสู้ที่เดลิอุมกำลังดุเดือด บราซิดัส แม่ทัพผู้ปราดเปรื่องของสปาร์ตา ได้ฉวยโอกาสนี้ เขานำกองทัพบุกขึ้นเหนืออย่างรวดเร็วเข้าสู่เทเรส และเข้าล้อมเมืองแอมฟิโพลิส ซึ่งในขณะนั้นมีนายพลยูคลีสเป็นผู้ป้องกัน ในตอนแรกกองทัพสปาร์ตาได้ล้อมเมืองไว้ และพยายามหาคนทรยศเพื่อเปิดประตูให้ แต่พวกเขาก็ไม่พบผู้ที่ไม่พอใจในหมู่ทหารแอมฟิโพลิสเลย ยูคลีสตระหนักดีว่าเขาไม่สามารถต้านทานได้นาน เขาจึงรีบส่งผู้ส่งสารไปยังเมืองท่าไอออน ซึ่งเป็นที่ที่ทูซิดิดีส นักประวัติศาสตร์และนายพลผู้มีชื่อเสียงของเรากำลังตั้งทัพอยู่ บราซิดัสรู้ดีว่าทูซิดิดีสเป็นนายพลที่มีชื่อเสียงในภูมิภาคนี้ การมาถึงของเขาจะช่วยปลุกขวัญและกำลังใจของชาวแอมฟิโพลิสให้ลุกขึ้นสู้ เขาต้องลงมือก่อนที่ทูซิดิดิสจะมาถึง ดังนั้น แม่ทัพสปาร์ตาจึงทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาไม่ได้ใช้กำลัง แต่ใช้การทูต เขายื่นข้อเสนอที่ใจกว้างอย่างยิ่งให้กับชาวเมืองแอมฟิโพลิส พวกเขาสามารถเลือกที่จะอยู่ในเมืองต่อไป และรักษาทรัพย์สินทั้งหมดของตนไว้ได้ หรือจะออกจากเมืองไปภายใน ห้า วัน พร้อมกับทรัพย์สินของพวกเขา มันเป็นข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธ หลังจากไตร่ตรองอย่างหนัก ในที่สุดชาวเมืองก็ยอมจำนน เพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่กองเรือของทูซิดิดิสจะมาถึง ทูซิดิดิสมาสายเกินไป เขาต้องทนมองเมืองสำคัญตกไปอยู่ในมือของศัตรู โดยที่เขาทำอะไรไม่ได้ สำหรับความล้มเหลวครั้งนี้ เขาต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ และถูกเนรเทศออกจากเอเธนส์ มันคือจุดจบในอาชีพทหารของเขา แต่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพนักประวัติศาสตร์ เขาใช้ชีวิตในช่วงที่ถูกเนรเทศในเทเรส และเริ่มเขียนบันทึกเรื่องราวของสงครามที่เรากำลังกล่าวถึงอยู่นี้ การพักรบในปี สี่ร้อยยี่สิบสาม ก่อนคริสตกาล ที่ตามมานั้นมีเงื่อนไขว่าดินแดนที่ถูกยึดครองทั้งหมด จะยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้ที่ครอบครองมันอยู่ในขณะนั้น ซึ่งก็รวมถึงแอมฟิโพลิสด้วย บราซิดัสยังคงเดินหน้าต่อไป เขาสามารถยึดเมืองไซโอนีได้ ก่อนที่การพักรบจะสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ และเมืองนี้ก็ถูกรวมอยู่ในสนธิสัญญาเช่นกัน แต่สันติภาพนั้นเปราะบาง เมื่อการพักรบสิ้นสุดลง ความกังวลของเอเธนส์เกี่ยวกับเหมืองเงินและเสบียงธัญพืชก็กลับมาอีกครั้ง แอมฟิโพลิสในมือของสปาร์ตาเป็นเหมือนมีดที่จ่อคอหอยพวกเขาอยู่ คลีออน ผู้นำฝ่ายเหยี่ยว มองว่านี่เป็นโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียงและกอบกู้เกียรติภูมิของเอเธนส์ เขาประกาศกร้าวที่จะยึดเมืองคืนให้ได้ เขารวบรวมกองเรือขนาดใหญ่และเริ่มการทัพ โดยสามารถยึดเมืองไซโอนีคืนได้ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังแอมฟิโพลิส ในขณะเดียวกัน บราซิดัสก็ไม่ได้อยู่เฉย เขาใช้ช่วงเวลาพักรบในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของสปาร์ตา โดยการทัพในพื้นที่ที่ไม่ได้ครอบคลุมอยู่ในสนธิสัญญา เขารวบรวมทหารฮอปไลท์ หนึ่งพันสองร้อย นาย ทหารม้า สามร้อย นาย และเรือรบ สามสิบ ลำ และเข้ายึดเมืองไซโอนีคืนได้อย่างรวดเร็ว การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายใกล้เข้ามาแล้ว บราซิดัสนำกองกำลังของเขาเคลื่อนพลไปยังพื้นที่ใกล้เคียง ไปปรากฏตัวบนเนินเขาเซอร์ดิเลียม จากจุดนี้เขามีทั้งที่สูงและมุมมองที่ชัดเจนต่อกองทัพเอเธนส์และเมืองแอมฟิโพลิสเอง บัดนี้บราซิดัสและคลีออนสองคู่ปรับตลอดกาลกำลังตกอยู่ในสภาวะคุมเชิงกัน ต่างฝ่ายต่างรอให้อีกฝ่ายเคลื่อนไหวก่อน บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด กองกำลังของบราซิดัสในตอนนี้ได้เพิ่มขึ้นเป็นทหารฮอปไลท์ สองพัน นาย ทหารม้ากรีก สามร้อย นาย ทหารเพลแทสท้องถิ่น หนึ่งพัน นาย กองทัพของเอโดเนียและทหารรับจ้างชาวเทเรสอีก หนึ่งพันห้าร้อย นาย พวกเขาเหนือกว่าในด้านกำลังพล และอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบ บันทึกของทูซิดิดีสเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนั้น เริ่มมีความซับซ้อนและเต็มไปด้วยการตีความ ตามที่นักประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ ทหารเอเธนส์เริ่มรู้สึกไม่ไว้วางใจในตัวผู้บัญชาการของพวกเขา พวกเขามองว่าคลีออนเป็นคนหุนหันพลันแล่นและขาดความรอบคอบ ความอดทนของพวกเขาเริ่มหมดลง และเสียงบ่นก็เริ่มดังขึ้น ด้วยแรงกดดันนี้ คลีออนจึงตกลงที่จะนำกองกำลังออกไปตรวจการรอบเมือง อย่างไรก็ตาม นักประวัติศาสตร์สมัยใหม่อย่างโดนัลด์เคแกนไม่เห็นด้วยกับคำอธิบายของทูซีดีดีส เคแกนเชื่อว่ากลยุทธ์ที่แท้จริงของคลีออน คือการลาดตระเวนเพื่อถ่วงเวลา ในขณะที่รอให้กองกำลังเสริมชาวเทเรสของเขามาถึง หากกองกำลังเสริมมาถึง พวกเขาจะสามารถล้อมเมืองและยึดคืนได้อย่างง่ายดาย มันไม่ใช่การกระทำที่โง่เขลา แต่เป็นการคำนวณที่เยือกเย็น บราซิดัสเองก็คงจะคาดการณ์ถึงการล้อมเมืองที่อาจจะเกิดขึ้น เขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถรอเฉยๆได้ เขาจึงวางแผนซ่อนกองกำลังไว้เพื่อการโจมตีจากด้านหลัง แต่เมื่อเขาเห็นกองทัพเอเธนส์เคลื่อนพลออกมาจากค่าย เขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแผน เขาจะลงมือเดี๋ยวนี้ บราซิดัสตัดสินใจทำในสิ่งที่เสี่ยงที่สุด เขาเลือกทหารที่ดีที่สุดของเขามา หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย และจะเป็นผู้นำพวกเขาบุกเข้าไปยังใจกลางของกองทัพเอเธนด้วยตนเอง พวกเขาจะทำหน้าที่เป็นหน่วยทะลวงฟัน บุกออกจากประตูเมืองทางทิศใต้ ในขณะที่เคลียริดาส รองแม่ทัพของเขาจะรวบรวมกองกำลังที่เหลือ และเตรียมโจมตีจากทางตอนเหนือของเมือง มันเป็นแผนการที่บ้าบิ่นและเสี่ยงอย่างยิ่ง แต่บราซิดัสมั่นใจว่าการโจมตีของเขาจะทำหน้าที่เป็นตัวล่อ และทำให้กองทัพเอเธนตกอยู่ในความสับสนอลหม่าน เปิดช่องให้การโจมตีระลอกที่สองของคลีริดาสทำลายล้างพวกเขาได้อย่างสมบูรณ์ ในขณะเดียวกัน คลีออนกำลังทำการลาดตระเวนอยู่หน้ากองกำลังของเขา เขาสังเกตเห็นว่ากองกำลังส่วนใหญ่ของศัตรูอยู่ในทางตอนเหนือของเมือง ด้วยความที่ไม่ต้องการเข้าปะทะโดยไม่มีกองกำลังเสริม คลีออนจึงออกคำสั่งให้กองทัพของเขาถอยกลับ ผ่านประตูเมืองทางทิศใต้ ปีกซ้ายของกองทัพเอเธนส์เริ่มเคลื่อนพลกลับไปยังไอออนทันที ที่ซึ่งทหารม้าก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และในขณะที่คลีออนกำลังบัญชาการปีกขวาให้ถอยทัพอยู่นั้น หายนะก็ได้เกิดขึ้น ประตูเมืองทางทิศเหนือเปิดออก และคลีริดัสก็เริ่มเคลื่อนพลออกมา จากนั้นในความสับสนโอลหม่าน ทหารเพลแทสชาวเมสซีเนียคนหนึ่ง ได้ขว้างหอกสังหารคลีออน นักการเมืองประชานิยมที่ทูซิดิดีสไม่เคยให้ความเคารพเลย เนื่องจากความเกลียดชังส่วนตัว ทูซิดิดีสอ้างว่าคลีออนพยายามที่จะหลบหนีก่อนที่จะถูกสังหาร อย่างไรก็ตาม แหล่งข้อมูลอื่นยืนยันว่า คลีออนต่อสู้อย่างกล้าหาญจนถึงที่สุด เมื่อบราซิดัสเห็นว่ากองทัพเอเธนส์กำลังสับสน และโล่ของพวกเขาไม่อยู่ในขบวน เขาก็ฉวยโอกาสนี้ทันที เขานำทหาร หนึ่งร้อยห้าสิบ นายของเขา พุ่งทะยานผ่านประตูเมืองทางทิศใต้ และเข้ากระแทกใจกลางของกองทัพเอเธนส์ทำให้พวกเขาแตกกระเจิงด้วยความโกลาหลอย่างสมบูรณ์ จากนั้นบราซิดัสก็หันไปโจมตีปีกขวาของเอเธนส์ ในขณะที่เคลริดัสก็เข้าปะทะจากทางเหนือในที่สุด ตอนนี้ปีกขวาของเอเธนส์ถูกทิ้งให้ต่อสู้เพียงลำพัง ส่วนที่เหลือของกองทัพได้หลบหนีไปนานแล้ว พวกเขาจึงทำการยืนหยัดต่อสู้เป็นครั้งสุดท้าย และที่นี่เอง ในท่ามกลางการต่อสู้ที่ดุเดือด บราซิดัส แม่ทัพผู้กล้าหาญและบ้าบิ่น ก็ได้พบกับจุดจบของเขา เขาถูกแทงอย่างฉกรรจ์ในขณะที่กำลังโจมตีกลุ่มทหารเอเธนส์กลุ่มสุดท้าย เลือดไหลออกจากร่างกายของเขา เขาถูกนำตัวออกจากสนามรบ และจะสิ้นใจลงหลังจากที่ได้ทราบข่าวแห่งชัยชนะของเขา แม้ว่าทูซิดิดิสจะเคยพ่ายแพ้ให้กับบราซิดัสในอดีต แต่ในงานเขียนของเขา เขากลับบรรยายถึงแม่ทัพสปาร์ตาผู้นี้ด้วยความเคารพอย่างสูง โดยกล่าวว่า เขาเป็นทั้งคนฉลาดและมีไหวพริบในการปฏิบัติหน้าที่ ต่อมา ร่างของบราซิดัสถูกฝังไว้ในเมืองแอมฟิโฟลิส ที่ซึ่งเขาได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ก่อตั้งเมือง ปีกขวาของกองทัพเอเธนที่ยังคงเหลือรอดอยู่ ได้ถอยร่นไปยังเนินเขาใกล้เคียง ที่ซึ่งพวกเขาต่อสู้อย่างจนตรอก คลีริดัสและกองกำลังของเขาเข้าโจมตีถึง สาม ครั้ง แต่ก็ถูกทหารเอเธนส์ผลักดันกลับไปได้ทุกครั้ง ในที่สุด คลีริดัสจึงเปลี่ยนกลยุทธ์ เขาสั่งให้ทหารราบ ทหารม้า และทหารเพลแทสของเขา ล้อมรอบเนินเขานั้นไว้ จากนั้นห่าฝนแห่งลูกธนูและหอกก็ถูกยิงเข้าใส่ ทำลายขบวนรบของศัตรูจนย่อยยับ เมื่อขบวนแตก ทหารเอเธนส์ก็กระจัดกระจายและหลบหนีกลับไปยังไอออนอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อพวกเขากลับไปถึงที่นั่น มีทหารเอเธนส์ถึง หกร้อย นายที่เสียชีวิตในสนามรบ และตามบันทึกของทูซิดิเดส ฝ่ายสปาร์ตาและพันธมิตรของพวกเขาสูญเสียทหารไปเพียงเจ็ดนายเท่านั้น ดังนั้น ยุทธการที่แอมฟิโพลิสจึงจบลงด้วยชัยชนะอันงดงามของสปาร์ตา พร้อมกับการตายของแม่ทัพที่สนับสนุนสงครามมากที่สุดของทั้งสองฝ่าย การตายของคลีออนและบราซิดัส สองสัญลักษณ์ของฝ่ายเยียว สงครามในกรีซและสปาร์ตา ได้สร้างสุญญากาศทางการเมืองขึ้นมา แรมฟิอัส ผู้ที่มาแทนที่บราซิดัส ไม่ได้เดินหน้ารุกรานเทเรสต่อไป เขาทราบดีว่าบรรยากาศทางการเมืองที่บ้านเกิดในสปาร์ตานั้นไม่สุกงอมสำหรับการทำสงครามอีกต่อไปแล้ว ในขณะเดียวกัน เอเธนส์แม้จะสูญเสียอย่างหนักที่แอมฟิโพลิส ก็ยังคงมีฐานที่มั่นที่ไพลอสและไซเทรา ซึ่งยังคงเป็นภัยคุกคามต่อสปาร์ตาอยู่ ตอนนี้ ทั้งสองนครรัฐต่างก็อยู่ในอารมณ์ที่ต้องการสันติภาพมากกว่าที่เคยเป็นมา แม้ว่าเอเธนจะหวาดกลัวการสูญเสียเสบียงธัญพืช และสปาร์ตาจะหวาดกลัวการถูกรุกราน แต่ความเหนื่อยล้าจากสงครามนั้นมีน้ำหนักมากกว่า ด้วยเหตุนี้ กษัตริย์เพลสโตแน็กซ์แห่งสปาร์ตา และนายพลนิเซียสแห่งเอเธนส์ ผู้ซึ่งเป็นที่มาของชื่อสนธิสัญญาสันติภาพนี้ จึงได้มาพบกันเพื่อเจรจาสงบศึก การเจรจาต่อรองเป็นไปอย่างเข้มข้นและยาวนาน มีการถกเถียงกันในหลายประเด็น เช่น การปล่อยตัวเชลยศึกชาวสปาร์ตาจากสฟาคทีเรียที่ถูกคุมขังในเอเธนส์ และการปล่อยตัวเชลยศึกชาวเอเธนส์ที่ถูกคุมขังในทีบส์ ข้อตกลงที่สำคัญข้อหนึ่งคือ เมืองต่างๆในเทเรสที่ถูกสปาร์ตาปลดปล่อย จะต้องกลายเป็นกลาง แต่ยังคงต้องจ่ายส่วยให้กับเอเธนส์ตามจำนวนที่อริสไทดีสผู้ยุติธรรมเคยกำหนดไว้ ไม่ใช่ตามจำนวนส่วยที่เพิ่มขึ้นในปี สี่ร้อยยี่สิบห้า ก่อนคริสตกาล โดยทั่วไปแล้ว ดินแดนทั้งหมดจะถูกส่งคืนให้กับพันธมิตรเดิมของตน ยกเว้นเมืองพลาทีอา ซึ่งยังคงอยู่กับทีบส์ และเมืองไนซีอา ซึ่งยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของเอเธนส์ วิหารทุกแห่งจะถูกเปิดให้ผู้แสวงบุญเข้าชมได้อีกครั้ง และแผ่นศิลาจารึกคำสาบานอันศักดิ์สิทธิ์ของทั้งสองฝ่าย ก็จะถูกตั้งขึ้นทั่วนครรัฐเฮลาส แต่สันติภาพนี้ก็ยังคงมีปัญหามากมายซ่อนอยู่ ตัวอย่างเช่น เมืองแอมฟิโพลิสยังคงอยู่ในมือของสปาร์ตา พันธมิตรหลายรายของสปาร์ตาไม่พอใจในสนธิสัญญานี้ และปฏิเสธที่จะลงนาม